ทริปส้มโอภูทรที่ทัวร์ลงเพราะว่าระหว่างทางครับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับเข้าไปชนชาวบ้านจนได้รับการบาดเจ็บครับ
Oh my god วันฮาโลวีนนะคะ
เตือนสายช็อปออนไลน์ให้ระวังมิจฉาชีพเพราะช่วงเทศกาลแบบนี้หลายคนมักจะตกเป็นเหยื่อ
เรามาดูทัวร์ลงอันนี้ดีกว่ากับแก๊งซิ่งที่ชอบขี่รถมอเตอร์ไซค์หรือว่าจักรยานยนต์เนี่ยเป็นสิบเป็นร้อยคันนะครับแล้วก็บิดต่อๆกันครับเรียกว่าขึ้นไปนะครับในต่างจังหวัดเนี่ยสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านนะครับแล้วก็คนที่ใช้รถใช้ถนนด้วย
อ่า
อืม
ล่าสุดมีทริปสายบุญชื่อว่าทริปส้มโอภูทรเนี่ยนะฮะดูมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งต่อๆกันเนี่ยนะครับ
อืม
มีการรวมตัวกันทางโซเชียลอ้างว่าจะไปทำบุญสร้างห้องน้ำเตาเผาขยะไฟสองทางไปสร้างโรงเรียนนะครับที่บ้านน้ำมุดจังหวัดกาญจนบุรีครับแต่ที่ทัวร์ลงเพราะว่าระหว่างทางครับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับเข้าไปชนชาวบ้านจนได้ รับการบาดเจ็บครับแถมมี
Oh my god
กล้องวงจรปิด
Oh my god Oh my god
เนี่ย เนี่ยนะครับจับภาพได้นะครับว่ากลุ่มแก๊งซิ่งเนี่ยขี่กันมาหลายสิบคันนะครับด้วยความเร็วทำให้รถเสียหลักพุ่งไปชนท้ายรถจักรยานยนต์ของหญิงสาวอายุสิบหกจนถลายไปกับถนนนะครับได้รับบาดเจ็บ
อืม ชาวเน็ตก็รุยเลย
มาดู
คอมเมนต์
สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นต้องเจอสิบแปดล้อ เขาแช่งเหรอ
ทริปส้มโอภูทร
เหรอ
ก็ว่าไม่ได้นะพี่นะว่าแบบมอเตอร์ไซค์บางทีคนฟังเสียงบางทีบางคนไม่รำคาญแต่บางคนรำคาญมาก
อืม
พรุ่งนี้นะคะ วันฮาโลวีนนะคะ ใครอินกับเทศกาลนี้ก็คงจะมีการดื่มปาร์ตี้ฉลองสังสรรค์ข้ามคืนนะคะ แต่ก่อนจะไปปาร์ตี้
โอ้ย เปรี้ยวปาก
เรามีมาเตือนภัยกัน
คำเตือนภัยอาล่าสุดตำรวจไซเบอร์หรือกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเขาออกมาเตือนสายช็อปออนไลน์ให้ระวังมิจฉาชีพเพราะช่วงเทศกาลแบบนี้หลายคนมักจะตกเป็นเหยื่อ
ใช่
เนี่ยคือตั้งแต่สมัยที่คนซื้อของออนไลน์เนี่ยพวก
ค่ะ
อืม
มิจฉาชีพมันเยอะมากเลยนะชอบโทรมาบอกเนี่ยผมเคยเจอโทรมาบอกผมว่าเนี่ยเออไปส่งของแล้วไม่มีคนรับอ่าตอนเนี้ย
อืม
ของไปอยู่ที่ต้นต้นขั้วแล้วแล้วขออนุญาตเปิดแล้วเจอแบบสารเสพติดกัญชาอะไรเงี้ยงงกับมันมากเลยบอกอ่าแล้วผมอยู่ไหนที่อยู่ผมอยู่ไหนบอกเชียงใหม่ใช่ไหมบอกไม่ใช่แล้วคุณมั่วชิบเป๋งเลยอ่ะ